ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีกรกฎคือดาวอังคาร การที่ดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวกัมมะการงานของคุณนั้น โคจรเข้ามาทับตัวของชาวราศีกรกฎแบบนี้ เรียกได้ว่าชาวราศีกรกฎเองมีรูปแบบของการงานเองนะครับที่อาจจะมีความภาวะตึงเครียดอึดอัด แล้วก็กดดันเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้น ช่วงเวลานี้นะครับเป้าหมายเกี่ยวกับการงานของคุณนั้น อาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนัก หรืออาจจะยังไม่ค่อยได้ตามตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่านะครับดาวอังคารของคุณเองนะครับยังอยู่ในรูปแบบของการพักองศาอยู่ หรือเรียกว่าโคจรวิปริตเดินถอยหลังอยู่นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับดาวอังคารณตำแหน่งนี้ยังติดตำแหน่งเป็นนิจอีกด้วย นิจก็คือจุดต่ำต้อยด้อยค่า จุดอ่อนแอ เท่ากับว่าการงานหรือธุรกิจของคุณในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ค่อยได้ตามเป้าหมายของคุณสักเท่าไหร่ คาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จด้านธุรกิจแล้ว มักจะมีจุดของการติดติดขัดขัดหรือนะครับอาจจะต้องเกิดเกี่ยวกับอุปสรรคภาระปัญหาทำให้คุณเองรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ตามเป้าเกิดขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นช่วงเวลานี้อาจจะดูเหนื่อยๆอืดๆนิดนึงนะครับ การงานอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบล่าช้า หรือนะครับอาจจะมีรูปแบบของอุปสรรคต่างๆเข้ามาเบรกทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตไปได้แบบไม่เต็มที่ตามเป้าหมายของคุณได้อยู่นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวอังอาทิตย์นะครับ การที่ดาวอาทิตย์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของปุตตะ ปุตตะแปลว่าจุดของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เท่ากับว่าชาวราศีกรกฎเองอาจจะมีลู่ทางนะครับในการเป็นช่องทางเกี่ยวกับการสร้างทรัพย์การสร้างเงินกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน ช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางเกิดขึ้นได้อยู่ แต่นั่นแหละครับเหมือนที่บอกไปว่ากัมมะการงานของคุณอยู่ในจุดที่อ่อนแอ มันก็เหมือนกับรายได้แบบกระปิดกระปอย เอาแน่เอานอนเกิดขึ้นไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นั่นเอง แต่ก็อย่างที่พูดแหละครับว่าอย่างน้อยๆก็ให้มันมีเข้ามาบ้างหลายๆทางก็ดีแล้วละครับ ดีกว่าที่เรียกว่ามันมีอยู่แค่ทางเดียวแถมยังมีปัญหาอีกนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่วงเวลานี้ถ้าเกิดใครคาดหวังรายได้เส้นทางอื่นๆ คุณก็จะมีโอกาสได้รับในเรื่องราวของลู่ทางการสร้างเงินตรงนั้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจากในวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ ดาวอาทิตย์เองจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนู เรียกว่าภพเรือนตรงนี้นั้นจะเป็นภพเรือนของอริอริก็คือภาระอุปสรรคและก็ปัญหา เท่ากับว่าเรื่องการเงินของคุณต้องระมัดระวังเกิดขึ้นเกี่ยวกับการจะเป็นจุดอึดอัดติดขัด หรือสถานการณ์ต่างๆของคุณนั้นเกี่ยวกับการเงินที่คุณรอคอยอยู่ จะต้องมีความล่าช้าไม่ค่อยได้ตามเป้าหมาย หรือนะครับจะต้องมีรูปแบบของรายจ่ายเข้ามาเยอะกันเลยทีเดียว ช่วงจังหวะที่เรียกว่าดาวอาทิตย์ดาวการเงินอยู่ในเรือนอริแบบนี้ เรียกได้ว่ารายจ่ายเยอะรายจ่ายมากเกิดขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของรายจ่ายสักหน่อย เพราะมันจะมีเข้ามาแบบคุณไม่สามารถวางแผนเกิดขึ้นได้นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับยังโชคดีที่เรียกว่าดาวอาทิตย์เองณตำแหน่งนี้ยังติดตำแหน่งเทวีโชคอยู่เรียกได้ว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะครับหรือรูปแบบของการเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่อย่างน้อยๆมันก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ายังสามารถเอาตัวรอดได้อยู่เพราะเนื่องจากว่าเทวีโชคก็เปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่ามีตัวช่วยเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่มีปัญหาติดติดขัดขัดการเงินอาจจะเกิดสภาวะสะดุดติดขัดได้แต่สุดท้ายคุณก็ยังมีตัวช่วยในการที่จะขับเคลื่อนการเงินได้อยู่หรือแก้ไขสถานการณ์ทางการเงินให้ผ่านไปได้นั่นเองเรียกได้ว่าต่อให้คุณเกิดอุปสรรคภาระปัญหาติดขัดสุดท้ายถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการขอกู้ขอยืมหรือนะครับขอความช่วยเหลือแล้วแล้วก็คุณก็ยังได้รับโอกาสตรงนั้นกับเขาได้อยู่นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นก็คือดาวเสาร์การที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนมรณะแบบนี้เท่ากับว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณนั้นอาจจะเจอสถานการณ์ที่อึดอัดติดขัดมีปัญหานะครับหรือว่ามีจุดรูปแบบที่ทำให้คุณเองไม่ค่อยได้ดั่งใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นั่นเอง แต่นะครับพอหลังจากที่ดาวศุกร์โยกย้ายในวันที่ห้าธันวาคมนะครับก็ถือว่าเหตุการณ์ต่างๆก็ถือว่าดีขึ้นเกี่ยวกับความรัก ดาวศุกร์นะครับมาเล็งตัวของคุณแบบนี้เขาเรียกว่าศุกร์เจ็ดแก่ลัคนาปกติแล้วจะเป็นพินทุบาทแต่สำหรับชาวราศีกรกฎเองนะครับก็ถือว่าไม่ได้ติดขัดอะไรมากนักเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำดาวธาตุน้ำเล็งกับราศีธาตุน้ำอย่างกรกฎแบบนี้อย่างน้อยๆมันก็จะเป็นการเกื้อกูลนะครับหรือว่าการช่วยเหลือกับเขาได้อยู่นั่นเองมันก็เลยส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีกรกฎเองมีรูปแบบของชีวิตที่ยังรู้สึกดีขึ้นกับความรักคนที่โสดอยู่ในช่วงเวลานี้คุณก็เริ่มมีความสุขกับความรักได้มากขึ้นกว่าเดิมถึงแม้ว่าความรักของคุณนั้นอาจจะยังไม่ได้ลงตัวมากนักแต่อย่างน้อยๆมันก็ทำให้คุณเองมีความกระชุ่มกระชวยหัวใจได้มากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันครับกับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงเวลานี้ของคุณนั้นเริ่มกลับมาในลักษณะที่เรียกว่ามีความสุขมากขึ้นเกี่ยวกับความรักมีความเข้าอกเข้าใจเกิดขึ้นนะครับได้มากขึ้นกว่าเดิมเกี่ยวกับความรักกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่านะครับดาวความรักของคุณในช่วงเวลานี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะเริ่มลงตัวถึงแม้ว่าภาพใหญ่ของมันเองอาจจะไม่ค่อยได้ดีนักหรือระยะยาวอาจจะไม่ได้ถึงขนาดที่ดีมากก็ตามนะครับแต่ว่าช่วงเวลาในเดือนนี้อย่างน้อยๆมันก็จะสร้างสรรค์ความสุขให้กับคุณชาวราศีกรกฎเกิดขึ้นได้นั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎสำหรับในเดือนธันวาคมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินนะครับอาจจะมีเรื่องราวของอุปสรรคภาระปัญหาต่างๆให้คุณรู้สึกต้องฝ่าฟันให้คุณรู้สึกว่าต้องแก้ไขเกิดขึ้นได้อยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวแต่นะครับอย่างน้อยๆเหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าการแก้ไขต่างๆของคุณนั้นสุดท้ายก็แก้ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าแก้ได้ก็เท่ากับว่าเหนื่อยหน่อยสู้หน่อยก็ต้องอดทนหน่อยนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องให้เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปได้จากอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมันเยอะก็จริงแต่สุดท้ายมันก็ยังมีดวงดาวที่ support คุณอยู่ให้คุณแก้ไขสถานการณ์ที่ยากตรงนี้ให้ผ่านไปได้อยู่นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add ไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ